อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้จะมาสอนปรับภาพด้วย Block Slap นั่นเอง ทำให้ภาพใน Roblox ของเราเนี่ยลื่นขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยวขอเปิด Block Slap ก่อน อ่ะอย่างอันดับแรกนะมาที่ Fast Flag นั่นเอง สำหรับเมนูแรกที่เราจะดูกันเนี่ยก็คือในส่วนของ Anti -Antialiasing MSAA นะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้ภาพของเราเนี่ยคมขึ้นชัดขึ้นนั่นเอง ซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราอยากให้มันลื่นเนี่ยเราก็ต้องปิดจาก auto นะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นั่นเองมันจะได้ลื่นนะอ่ะเดี๋ยวอธิบายหลักการทำงานก่อนนะทุกคนจะได้เข้าใจวิธีการใช้งานนั่นเองสำหรับตัว Multi Sample Anti Aliasing เนี่ยมันก็คือการที่ทำให้ภาพเม็ดพิกเซลตรงขอบๆนะฮะมันใหญ่ขึ้นนะ เป็นการ sample ภาพขึ้นมา ถ้ามันเจอพิกเซลตรงไหนเนี่ยมันก็จะ sample พิกเซลตรงนั้นขึ้นมาใหม่ให้มันเกิดความมาชัดขึ้นนั่นเองถ้าเกิดเราอธิบายง่ายๆนะ ในส่วนต่อมาเนี่ยก็คืออ่า post processing anti aliasing นะ ก็คือการที่มันจะทำการ render ภาพออกมาเนี่ย แล้วก็ทำการเบลอขอบนะ ซึ่งจะทำให้เป็นการกินสเปคคอมมาก แต่ว่ามันก็จะกินสเปคน้อยกว่า Spatial Anti Aliasing นั่นเอง อ่า ก็เท่าที่เห็นในตัวอย่างนะฮะ ซึ่งใน Roblox ก็จริงๆ จอบางคนก็อาจจะเห็นนะ แต่ว่าสำหรับการอัดคลิปด้วย โอ บี เอส เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่าคุณภาพมันกาก อ่า ในส่วนของต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะปรับตั้งค่าให้มันลื่นที่สุดเลยนะ เราก็จะปรับ M MSAA ที่หนึ่งเลย เสร็จแล้วเราก็จะปิดปิดให้หมดเลยนะ ปิด Player Shadow ปิด Post Processing นะ ปิด Terrain เนี่ยนะ Texture ซึ่งก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันคุณภาพแบบกากๆเลยนะ อ่ะมาเข้าเกมมาทุกคนก็จะเห็นถึงความคมชัดของภาพที่มันเรียกว่าสุดยอดมากเลยนะ ขนาดนี้เนี่ยลื่นสุดๆ มีความเป็นดินน้ำมันนะฮะ ภาพแบบนั้นก็จะลื่นนั่นเอง แล้วก็จะไม่กระตุกเพราะว่ามันจะไม่กินสเปคเครื่องที่ต้องโหลดพวก texture พื้นอะไรอย่างนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเปิด แปดขีดนะ เห็นไหม มันจะมีแค่พวก texture terrain ที่ไม่โหลดนะ ส่วนพวกใบไม้ต้นไม้เนี่ย มันก็คือการที่เขาเอารูปภาพเนี่ยมาแปะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่กระตุกเท่าไหร่ อันนี้เมื่อทำความรู้จักกันแล้วนะสำหรับพวกเอ่อ anti aliasing นะ ต่อมานะฮะ อันนี้เราปิดกันเป็นเหมือนเดิมนะ auto ปิดให้หมดเหมือนเดิมเลย แล้วเดี๋ยวเราจะดูที่ Preferred Light technology นะสำหรับเรื่องของแสงเงานั่นเอง จะมีให้เลือกอยู่สามแบบคือ Voxel Shadow Map และ Future นะ โดยจะเรียงลำดับความคมชัดของภาพด้วยนั่นเองฮะ สามอันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูในเกมอีกทีนะฮะ สำหรับตรงนี้นะ เมื่อเราเปิดเต็ม ถ้าเราเราเปิดจอเล็กนะในโหมด Windows Mode เนี่ย ยิ่งเราเปิดจอเล็กภาพก็จะแบบลดสเกลลงมา ความชัดลดสเกลลงมาเพื่อให้มันลื่นขึ้นนะ ไม่จำเป็นต้องสเกลให้ภาพมันใหญ่นั่นเองแบบไม่ต้องคมชัดมาก สำหรับตัว Render Mode เนี่ย Rendering นะ ก็ไม่ต้องปรับก็ได้ฮะ Auto ไว้ ส่วนของ Texture Quality เนี่ย จะมีศูนย์ถึงสามนั่นเอง ก็คือความคมชัดของ Texture โดยจะขึ้นอยู่กับ เอ่อ ถ้าเราปรับเนี่ยฮะ สมมุติว่าเราปรับเป็นหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยหนึ่งนะฮะ สังเกตได้เลยว่าเสื้อผ้าของเราเนี่ยเบลอมาก เพราะว่าเป็น texture ที่เขาเป็นอาการเอารูปภาพเข้ามาใส่นั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดเอ่อไม่ได้เข้าใจผิดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ภาพก็จะเป็นเหมือนดินน้ำมันเลย แล้วก็ใช้ควบคู่กับ Disable Rendering Terrain กับเมื่อกี้นะมันก็จะใช้ด้วยกัน ส่วนตรงนี้นี่ก็คือเอ่อเลเวลระดับสองนั่นเอง ซึ่งอันนี้ที่มันกระตุกไม่มีอะไรนะ พอดี โอ บี เอส มานี้ โปรแกรมพื้นหลังมันเยอะ อ่ะ ก็จะเห็นว่าความชัดเนี่ยก็คือขึ้นมาแล้วนะ เสื้อแล้วก็ที่สำคัญความชัดก็พวกไอไอคอนเมนูในหน้าแอป หรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับแอปที่เราตั้งไว้นั่นเอง นี่นะ ก่อนคลิกท่อนไม้ก็จะภาพสวยขึ้นมา อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลสามแล้ว ก็คือสูงสุด ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมที่อัดไว้มันถึงกระตุกนะ เพราะว่าตอนแรกมันไม่กระตุกนะ ก็เอาเป็นว่ามันก็คือชัดนั่นแหละเหมือนปกติ แต่ว่าวิดีโอกระตุกนะเป็นว่าปรับ auto ด้วยคือดีสุดแล้วทุกคน ไม่ต้องไปปรับอะไรมากนะ อ่า นี่ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ปิดไปเลยนะ อ่าดู auto แล้ว อ่ะ ตรงนี้ไม่ต้องไปปรับนะ ปรับเยอะเดี๋ยวกระตุก อ่ะ frame rate ตั้งก่อนมันศูนย์ได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย อันต่อมาจะเป็นเรื่อง Preferred Lighting technology นะ อ่า ปกติก็จะ choose by game มาไว้ ก็คือตามใจผู้สร้าง อ่า นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูใน Roblox Studio นะ ตั้งค่าให้ดูสดๆเลยว่ามันเป็นยังไง สามแบบเนี้ยต่างกันยังไง อ่า เดี๋ยวก็จะสาธิตให้ดูนะฮะ ใครอยากลองเข้ามาได้นะ อยู่ตรงหมวดหมู่ของ Lighting นั่นเอง ด้านขวามือตรง Explorer ตรงนี้เลย อ่ะ ตรงนี้นะ จะมีทั้งหมดสามรูปแบบหลักๆ แต่ว่าจะมีแบบที่สี่เป็นแบบ เหมือนโบราณนะ เขาจะไปทำแนว map ผีกันสมัยก่อน ก็คือ complementary อ่ะ ภาพที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเดิมๆสำหรับ map นี้ที่เขาให้มานั่นเอง ก็ค่อนข้างสวยเลยนะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเปิด เอ่อ ประมาณ เก้าขีด แปดขีดดูก็ เรียกว่ากราฟิก แปดขีดของ Roblox เนี่ยถือว่าเป็นขั้นต่ำในการใช้พวกอะไรอย่างนี้นะ พวกน้ำ พวกอะไรก็ได้เหมือนกัน นี่ฮะ มุมไกลๆ อันนี้เขามีหมอก มีอะไรเนาะ อ่ะ นี่ฮะ มีแสงเงา สมจริง มาเดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะฮะ สลับตาเราอยู่ใต้หลอดไฟตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้นะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น complementary เนี่ย แมปจะมีแบบเป็นหมอกๆขาวๆ ซึ่ง ซึ่งเอาจริงๆเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะ ไม่ค่อยมีแมปไหนใช้กันแล้วนั่นเอง หมวดต่อไปนะฮะก็คือหมวดของ Voxel นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นกราฟิกระดับต่ำสุดที่แมปเดี๋ยวนี้นิยมใช้กันนะฮะ อันนี้แปดขีดเลยนั่นเองนะ เนี่ยก็จะมีอะไรต่างๆนะ แต่ว่าสำหรับเงาเนี่ยก็จะมีแค่เงาของ player นั่นเองนะ พวก object ต่างๆเนี่ยยังไม่มีเงานั่นเอง ต่อมานะจะเป็น shadow map ก็คือจะมีเพิ่มเรื่องเงาเข้ามาให้ดูอันนี้ดีขึ้น เนี่ยฮะ สำหรับใต้รถเนี่ยก็จะมีเงา อ่ะ อันนี้ Future นะ ดูความแตกต่างนะระหว่าง Shadow Map กับ Feature สำหรับ Future นะจะมีความเป็นเงาที่ดีกว่าสมจริงมากกว่านะฮะ ตัวนี้ Complementary ฮะ Voxel ฮะ กราฟิกจะ ดูมีสีสันขึ้นมาฮะ อ่ะ ตรงนี้ฮะเมื่อเราเห็นมัน Shadow Map เนี่ยข้างในมันจะมืดๆนะ ตรงใต้ท้องรถที่มันจะเป็นแบบ ไม่ไม่ควรจะโดนแสงนะตรงนั้นที่เราเอาเมาส์ชี้เมื่อกี้นะ มันก็จะมืดๆเลย อ่ะ ส่วนตัว Future เนี่ยมันก็จะมีแบบบางส่วนเป็นเรื่องของการสะท้อนแสงเพิ่มขึ้นมา อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวบินมาให้ดูมุมโดยรวมรอบๆนั่นเองนะฮะ ก็ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวปรับให้ดูเลย ตรงนี้ อ่ะ Voxel ฮะ เห็นไหมฮะ ก็ประมาณนี้นั่นเอง ความ smooth นะ นี่แปดขีด อันนี้เปิดสิบขีดเลยให้แสงมัน render ได้ไกลๆนะ ต่อไปฮะ Shadow Map ฮะ เนี่ยมีความเพิ่มเงาขึ้นมานะ Future ฮะ เราอาจจะแบบ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราปรับ Shadow Map เนี่ย แสงโนโคมไฟเนี่ย มันจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่เวลาเจอกับเงานั่นเอง เมื่อเทียบกับการที่เราใช้ตัว Future แล้วเนี่ย แสง มันจะมีการลบเงา แล้วก็มีแสงทับไปที่สมจริงกว่านะ อ่า ประมาณนี้เลยดูมาถึงตรงนี้แล้วนะก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะเพราะว่า อันนี้เป็นการทำคลิปแนวใหม่จริงๆ เพราะว่าไม่เคยทำแนวอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ ซึ่งก็จะลองทำดูเพราะว่าการเล่นเกมมันก็ค่อนข้างจะเริ่มเบื่อนะ มันก็จริงๆมันก็เบื่อแหละทุกคนว่าเราก็จะแบบหาอะไรทำที่มันมีอะไรความรู้นะ เออ ความรู้ความรู้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ก็คงต้องเดี๋ยวลองตัดละดองเอาไว้ก่อนแค่นี้ฮะ เจอกันคลิปหน้า บายอ่ะเพิ่มเติมสำหรับตัว Multi Sample Anti-Aliasing นะ ถ้าเกิดเป็น texture ของน้ำพื้นผิวน้ำเนี่ย ก็จะยังคงเป็นน้ำก้อนๆอยู่นะ ถ้าเกิดเป็นบล็อกที่มันเป็น texture neon เนี่ย ตรงขอบของบล็อก neon เนี่ย มันก็ยังเป็นเอ่อเรียกว่ารอยหยักอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้น Multi Sample Anti-Aliasing ใช้ไม่ได้กับบล็อก neon